ถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดี
ร่วมเชิดชูความบันเทิงหน้าม่านคุณภาพหลังม่านคุณธรรมโดย Toyota Yaris เอ ไอ เอส ใช้ชีวิตได้มากกว่า
คอยเฝ้ารอ ไม่เคยท้อจะทอประกายส่องให้ฟ้าเรืองรองแพรวพรายในคืนไร้จันทร์
และนี่คือเจ้าของรางวัลนักแสดงชายแห่งปีนะครับต้องบอกว่าเราเห็นผลงานกันมาตั้งแต่เขาเล็กๆเลยนะครับและยิ่งโตฝีมือก็ยิ่งเก่งเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่แล้วค่ะ ติดตามผลงานของน้องนะคะ แล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วรู้สึกว่านี่แหละคือนักแสดงที่แท้จริงนะคะ
ครับ และมากไปกว่านั้นนะครับอเล็กซ์เนี่ยนะครับต้องบอกว่าสปิริตนี่เขาแรงมากนะครับทีมงาน Nine Entertain Award นะครับบอกมาเลยว่าอเล็กซ์นี่มาร่วมงานทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นปีที่ตัวเองได้เข้าชิงหรือไม่ได้เข้าชิงก็ตามนะครับเขามาตลอดนะครับเขามาให้กำลังใจทุกๆคนนะครับที่เขาได้ร่วมเล่นละครเรื่องเรื่องนั้นด้วยครับ
ใช่ค่ะ แถมอีกนิดนึงนะคะอเล็กซ์เป็นนักแสดงที่หน้าม่านคุณภาพหลังม่านคุณธรรมจริงๆ
ครับ
อีกหนึ่งท่านค่ะ
เรียกว่ารางวัลของเรานี่ ทรงเกียรติแล้วก็เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
และต้องขอขอบคุณนะครับลืมไปเลยว่าสองท่านนะฮะยังมีสองนักเตะทีมชาติไทยนะครับขวัญใจของคนไทยทุกๆคนเมสซี่เจชนาทิพย์สงกสินและต้นนรบดีนฤบดีวีระวัฒโนดมไว้ด้วยนะครับขอเสียงดังๆให้กำลังใจนะครับให้เขาไปเก็บตัวแล้วก็ไปแข่งเพื่อประเทศชาติต่อไปครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงฝากขอบคุณนะคะ ไปถึงคุณโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่อนุญาตให้ทั้งสองท่านนะคะ มาร่วมงานของพวกเราค่ะ
เอาละครับโอ้โหผมจัดรางวัลกันแบบว่าเรียกเสียงกรี๊ดกันเชื่อว่าคอแห้งกันเลยทีเดียวเพราะไม่ใช่แค่คุณพวกผมสองคนก็ตอนนี้ก็โอ้โห ไม่ได้กรี๊ดเสียงดังนะแต่ว่าแบบลุ้นตามไปด้วยนะครับ
เราตื่นเต้นค่ะ แล้วพอยิ่งเวลาเขามาพูดนะ เราขนลุกตามไปทุกครั้งเลย
เอาละครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่านได้ผ่อนคลายกันนะฮะกันสักนิดหนึ่งเพราะผมมีโชว์เด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ เป็นโชว์เพลงเพราะๆนะคะ จากหนุ่มๆเสียงนุ่มๆ
นุ่มขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
นุ่ม นุ่มขนาดนั้นนะคะ
เหรอฮะ
เมื่อก่อนนะคะ นุ่มไปไหมคะ
นุ่มไปฮะเอาเสียงปกติเสียงปกติ
เมื่อก่อนนะคะ ดังขึ้นนะคะเมื่อก่อนนะคะ
อ่าครับ
หนุ่มๆเนี่ยเขาอยู่เป็นวงค่ะ แต่ปัจจุบันกลายเป็นศิลปินเดี่ยวไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห และต้องบอกว่าคุณภาพทั้งนั้นนะฮะคุณภาพทั้งนั้นนะครับแฟนคลับของใครนะครับเตรียมเสียงกรี๊ดกันได้เลยเพราะพวกเขาคือ ป๊อปปองกูลนะครับจาก จี เอ็ม เอ็ม Grammy หนึ่งอภิวัตรจากโมโนมิวสิกซินทศพรจาก บี ซี เทโรมิวสิกเชิญชมครับ
เมื่อฉันได้พบกับเธอไม่เหมือนที่เจอกับใครไม่รู้อะไรสะกดใจให้มองอยู่อย่างนั้นทุกครั้งที่เธอสบตาเมื่อเพลอมองมาเจอกันก็เหมือนว่าฉันสั่นสะเทือนถึงหัวใจ จะกี่ครั้งที่หลงในอารมณ์อย่างนี้ ก็ยังคิดก็ยังฝันไกลกว่านั้น ชุดวิวาห์เข้ากับเธอนี่ฉันคงเพ้อไปใช่ไหมเห็นหน้าเธอเพ้อได้ขนาดนั้น ชุดวิวาห์เธอกับฉันไม่รู้สักวันเป็นอย่างนั้นจะได้ไหม โอ้โห ชุดวิวาห์เข้ากับเธอนี่ฉันคงเพ้อไปใช่ไหมเห็นหน้าเธอเพ้อได้ขนาดนั้น ชุดวิวาห์เธอกับฉันไม่รู้สักวันเป็นอย่างนั้นจะได้ไหม โอ้โห Yeah. La da da la da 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 la da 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 da. Yeah. Yeah, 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 yeah. Baby, baby, ooh, oh, oh, yeah. ใจมันพาไปไกล
จบลงแล้ว ไม่ว่าเพราะเหตุใดก็ตาม จบลงแล้วเรื่องราวของสองเรา เพียงพอแล้ว ขอบคุณเธอได้ทำทุกอย่างให้ฉันไม่ต้องค้างคา อีกต่อไป พยายามกลั่นกรองหัวใจให้มันชัดเจนยิ่งกว่าครั้งใด กลายเป็นคำแทนความรู้สึกสุดท้ายส่งไปถึงเธอ Goodbye, goodbye, my love ฉันจะจำเธออย่างนี้ Goodbye, goodbye, baby ที่สุดปลายทางของเรา Goodbye, goodbye, my love แต่ฉันคงต้องเดินต่อไป Goodbye, goodbye, baby ขอบคุณที่เคยรักกัน พยายามกลั่นกรองหัวใจให้มันชัดเจนยิ่งกว่าครั้งใด กลายเป็นคำแทนความรู้สึกสุดท้ายส่งไปถึงเธอ Goodbye, goodbye, my love ฉันจะจำเธออย่างนี้ Goodbye, goodbye, baby ที่สุดปลายทางของเรา Goodbye, goodbye, my love และฉันคงต้องเดินต่อไป Goodbye, goodbye, baby ขอบคุณที่เคยรักกัน ขอบคุณครับ
Hello.
อยู่มากันนาน จนความหวานเริ่มจืด หมดมุกจะเอาใจไม่ว่าจะทำอะไรก็ขัดใจไปซะทุกอย่างก่อนเคยเห็นดี แต่วันนี้เห็นต่าง ก่อนที่ยอมกันทุกอย่างเหตุใดวันนี้ไม่เข้าใจกันเหมือนเดิมเกิดปัญหาคาใจระหว่างเธอกับฉัน อาจเพราะเราไม่เคยได้บอกกัน รักกันเท่าไรและยังรักกันอยู่ไหมมองฉันหน่อยช่วยมองฉันก่อนคิดถึงวันที่ดีเมื่อก่อนที่เราเคยมี และบอกฉันที ว่ารักเรายังอยู่ฉันช่วยวางและเธอช่วยปล่อยเพียงก้าวเดียวที่เรายอมถอยก็คงพอดี อยากให้พรุ่งนี้เรายังรักกันเหมือนเดิม ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างฮะ บรรยากาศมันดูเงียบเหงาไปนิดหนึ่งเต้นกันหน่อยไหมฮะ ฮะ ด้านบน สวัสดีด้านบนฮะ ด้านหน้าด้านในเตรียมตัวโยกเข้ามา ไม่เคยต้องการ จะมองหาทางอื่น ไม่เคยต้องการใครก็มาแทนที่เธอที่ยังคงเป็นเหมือนทุกอย่างแค่เธอเข้าใจ และยอมฟังฉันบ้าง ไม่อยากให้เราต้องห่างเมื่อใจยังรักยังต้องการกันเหมือนเดิมเกิดปัญหาคาใจระหว่างเธอกับฉัน อาจเพราะว่าเราไม่เคยได้บอกกันว่ารักกันเท่าไรและยังรักกันอยู่ไหมมองฉันหน่อยช่วยมองฉันก่อนคิดถึงวันที่ดีเมื่อก่อนที่เราเคยมี และบอกฉันที ว่ารักเรายังอยู่ฉันช่วยวางและเธอช่วยปล่อยเพียงก้าวเดียวที่เรายอมถอยก็คงพอดี อยากให้พรุ่งนี้เรายังรักกันเหมือนเดิม
เออคือขอพูดภาษาสมัยนี้ว่าฟินค่ะ
เออทำไมล่ะฮะเพลินพอคุณเจอผู้ชายเสียงนุ่มๆเข้าไปทำไมคุณฟินง่ายๆขนาดนั้นเลยล่ะครับ
คือมันเคลิ้มอะค่ะ ขอไปฟังต่อได้ไหมคะ
เออเออมาทำหน้าที่กันก่อนดีกว่านะฮะใจเย็นๆนะฮะเพราะว่าคุณไม่ได้แค่เคลิ้มอย่างเดียวคุณเต้นตามข้างหลังไปด้วยนะครับ
เอาล่ะคะ อ๋อเมื่อกี้เห็นเหรอคะ
เห็นครับนะครับ
ตายแล้วไม่เก็บอาการเลย
ผมเป็นพยานได้ เอาละครับก่อนที่คุณจ๋าจะเพ้อไปมากกว่านี้นะครับกับเสียงนุ่มๆเราเข้าสู่การประกาศผลรางวัลกันต่อเลยดีกว่านะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมเห็นตัวเลขรางวัลต่อไปแล้วผมผมถึงกับงงนะครับเราเข้าสู่รางวัลที่เก้าแล้วนะครับ นะครับในค่ำคืนนี้เลยนะครับนั่นคือรางวัล ภาพยนตร์แห่งปีครับ
ค่ะ ในฐานะที่จ๋าเองนะคะ ก็เป็นนักแสดงที่มีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์นะคะจ๋าขอ
โหคุณเล่นหลายเรื่องมากเลยอ่ะ
อ่า
อ่า
จ๋าขอการันตีเลยว่ากว่าที่หนังหนึ่งเรื่องจะสำเร็จออกมาให้ทุกคนได้ดูเนี่ย
ครับ
คนที่เหนื่อยเนี่ยนะคะ มีทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้ารวมถึงเบื้องหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยผู้กำกับช่างไฟนะคะ
ฮะ
เด็กยกน้ำ
อ่า
ไปถึงคนตีสเลด
โอ้โห
โปรดิวเซอร์ผู้ช่วยกอง location นี่หนังเนี่ยวันหนึ่งถ่ายได้จี๊ดหนึ่งมาอยู่ในซีนซีนเดียวประมาณสองนาทีที่เราเห็นกันเนี่ยค่ะ
อ่า แต่ว่าทุ่มเทกันสุดหัวใจเลยจริงๆ
บางครั้งก็หลายหลายวันกว่าจะได้สองนาทีนั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นนะครับเชื่อเลยว่ารางวัลนี้นะครับจะเป็นกำลังใจที่ดีนะครับให้เขา หายเหนื่อยนะครับกับความเรียกว่าทุ่มเทขนาดนั้นนะครับและผู้ที่จะให้เกียรตินะครับประกาศรางวัลนี้นะครับเธอเป็น ถึงถึงตาหนุ่มๆกรี๊ดบ้างนะฮะถึงตาหนุ่มๆกรี๊ดบ้าง เอ๊ะจริงๆสาวๆก็กรี๊ดได้นะครับเพราะนะครับ ผู้ที่จะมาประกาศผลรางวัลนี้นะครับเป็นนักแสดงสาวสวยคมเข้มนะครับควงมากับหนุ่มหล่อนะครับสองคนเลย แฟนคลับใครนะครับก็กรี๊ดกันได้เลยเพราะเขาคือปุ๊กลุกฝนทิพย์นะครับเจดเจดพิพัฒน์และอ้นกรกฎครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะวันนี้ ควงบริการสุดหล่อมาจากสงครามนางงามนะคะปุ๊กลุกก็เป็นนางงามเหมือนกัน
โอ้ยแต่ผมว่า
วันนี้เป็นบริการให้ปุ๊กลุกได้ไหมคะ
ผมว่าผมน่าจะตื่นเต้นกว่าครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกกับในเวที
ค่ะ
Nine Entertain ของผมเลย งั้นผมขอโยนความรับผิดชอบทุกอย่างให้คุณปูรสแล้วก็คุณโอนเลยครับ
อืม โยนง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ
คุณเจตครับไม่เอาอย่างนี้สิครับอย่าโยนมาให้พวกเราสิแหม
ครับ
ผมก็ตื่นเต้นไม่แพ้คุณเจตเหมือนกันนะครับ
ครับ
อืมแต่ในบรรดาสามคนนี่รู้สึกว่า จะเป็นคนเดียวนะคะที่มีประสบการณ์ทางด้านภาพยนตร์นะคะ
อืม
นะคะ
อ๋อครับ ขอบคุณมากเลยครับก็ แหม ครับก็มีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์นะครับ เล่นเรื่องแผลเก่านะครับ ต้องขอขอบคุณหม่อมน้อยด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่ให้โอกาสอ้นได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าด้วยครับขอบคุณครับ
มีผลงานอะไรอีกไหมคะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็กำลังถ่ายทำเอ่อละครเรื่องผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดครับผม
ค่ะ เพื่อนแพงนะคะกำลัง on air เลยค่ะ
เออเออเออบัลลังก์เมฆครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
ดีค่ะ
เออเออแฟนแฟนแฟนคลับครับ คุณทำงานหนักมากเลยนะฮะ เก็บแรงไว้นิดนึงนะฮะ นี่รางวัลที่ เก้า เองใจเย็น
ค่ะ
ครับ
เริ่มเลยนะคะ
ๆ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมเชิญประกาศรางวัลได้เลยครับ
ค่ะ
ครับแล้วเราไปดูรายชื่อภาพยนตร์ที่ได้เข้าชิงรางวัลดังต่อไปนี้เลยครับ
ผมรู้สึกเหมือนอกหัก
คิดถึงวิทยา
ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาชีวิตผมมีแต่เด็กๆ โรงเรียน
ตุ๊กแกได้เบอร์แป้งมายังไงอะ
หาไม่ยากหรอกครับ
ตุ๊กแกรักแป้งมาก
ดังเดิงอะไรกัน
ขอเราเจ้าแต่เพียงหญิงเดียว
เองจะคู่กับลูกบ้านไหนข้าไม่เคยเกี่ยวยกเว้นลูกบ้านไอ้เรื่อง
แผลเก่า
ฉันไม่ใช่สาวบริสุทธิ์อีกแล้ว
หาไม่ก็ได้นะ
ฝากไว้ในกายเธอ
เคยมีสักครั้งหนึ่งไหมที่คุณลังเล ผมเป็นเพชฌฆาต
เพชฌฆาต
ไม่ใช่ฆาตกร
ครับ และภาพยนตร์เรื่องที่ได้รับรางวัลภาพยนตร์แห่งปีได้แก่
ภาพยนตร์เรื่อง คิดถึงวิทยาค่ะ
สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ Nine Entertain ครับ ขอบคุณ ท่านคณะกรรมการนะครับ แล้วก็ ที่ให้เกียรติคิดถึงวิทยาครับสำหรับหนังแห่งปีนะครับ แล้วก็ จริงๆวันนี้มีผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมากๆเลยฮะ ที่ช่วยกันทำให้ หนังเรื่องคิดถึงวิทยาสำเร็จได้จนถึงวันนี้นะครับ ก็ เชื่อว่ารางวัลนี้จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นของ จี ที เอช เองนะครับ ของทีมงานที่ร่วมกันทำหนังเรื่องนี้ขึ้นมา นักแสดงทุกคนครับ ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ แล้วก็ คนสุดท้ายครับอยากขอขอบคุณคุณครูสามารถสุธานะครับ ครูที่ เสียสละตัวเองนะครับ ไปสอนเด็กที่ต่างจังหวัดนะฮะแล้วก็เป็น ต้นกำเนิดของคิดถึงวิทยานะครับ ขอบคุณมากครับ
แสดงความยินดีด้วยครับกับคิดถึงวิทยาครับโอ้โห
ใช่แล้วค่ะ เรียกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดูแล้วนะคะ น่ารักอบอุ่นนะคะ แล้ววิวก็สวยมากด้วยนะคะ เรียกว่าเป็น Unseen Thailand ที่หลาย ๆ คนเนี่ยยังไม่เคยได้ไป
พูดถึง Unseen Thailand ต้องบอกเลยนะครับว่าเมืองไทยของเรานี่นะครับมีสถานที่สวยงามอีกเยอะมากมายนะครับที่อยากจะให้พวกเราได้ไปเที่ยวกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเป็นปีท่องเที่ยววิถีไทยนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับออกไปเปิดประสบการณ์นะครับและเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตในทุกๆภูมิภาคและร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับและผู้มาเยือนด้วยไมตรีจิตนะครับ
ใช่ค่ะ เที่ยวเมืองไทยของเรานะคะ ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจของชาติเรานะคะ เงินทองไม่รั่วไหลออกนอกประเทศด้วยค่ะ ส่วนรางวัลต่อไปเลยดีกว่านะคะ
รางวัลอะไรดีครับคุณจ๋าครับ
เป็นรางวัลสำหรับทีมงานเบื้องหลังค่ะ
อ๋อเราเบื้องหน้าไปแล้วนี่กลับมาเบื้องหลัง
แน่นอนค่ะ เพราะว่าความสำเร็จใด ๆนะคะ เป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่มีทีมงานเบื้องหลังนะคะ
ครับ รางวัลนี้คือคือคือรางวัลอะไรครับ
รางวัลนี้นะคะ ทุกคนที่อยู่ในทีมเนี่ยจะต้องมีความมุ่งมั่น แล้วก็ทุ่มเทในหน้าที่ของตนค่ะ เพื่อไปสู่จุดหมายเดียวกันนะคะ และรางวัลนี้ก็คือ ทีมสร้างสรรค์แห่งปีค่ะ
และหลักในการพิจารณารางวัลนี้นะครับคณะกรรมการของเรานะครับมุ่งเน้นที่ความกล้าคิดสร้างสรรค์ความแปลกใหม่นะครับเพื่อผู้ชมนะครับและนำเสนอเนื้อหานะครับอย่างพิถีพิถันทั้งสาระและความบันเทิงครับ และผู้ที่จะมาประกาศนะครับทีมสร้างสรรค์แห่งปีนะครับก็เรียกว่า
มาเป็นทีมสร้างสรรค์ที่ไม่น้อยหน้าใครนะคะ
ครับ
ต้องพิสูจน์ด้วยตาตัวเองเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ห้า สาวดาวเต้นหางเครื่องจากรายการงานวัดเฟสติวัลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แอมมี่ค่ะ หางเครื่องจากหญิงลีศรีจุมพลค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุ๋ยค่ะ หางเครื่องจากพี่ดาวมายุรีค่ะ
สวัสดีค่ะแหวดค่ะ จากพี่ฮายอาภพรนครสวรรค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ จันเจ้าค่ะ จากไม้พิรมพรค่ะ
สวัสดีค่ะ มาดค่ะ มาจากพี่เอชยามิชัยค่ะ
โอ้โห เรียกเสียงกรี๊ดได้ดังสนั่นนะครับ เขาเต้นเต็มที่จริง ๆ พิสูจน์ได้นะครับ มองมาที่เวทีนะฮะ จะเห็นเศษกระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะ เห็นได้เลยว่าใครเต้นเต็มที่นะฮะ
ขนร่วงค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราห้าสาวนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ พวกเราอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ เพราะเราคือหางเครื่อง แต่ถ้าเรื่องเต้นเนี่ยเราไม่แพ้ใครอยู่แล้วค่ะ
หยุดค่ะ
ทำไมคะ
บอกได้เลยว่าพวกเราไม่ใช่หางเครื่องนะคะ พวกเราคือ Power Ranger ค่ะ
ดูยังไงเนี่ย
ก็ดูจากชุดพวกเราไงคะ ไม่เคยเหมือนกันสักคนเลย
โอ้โห แต่ว่าวันนี้นะคะ ดีใจมากและเป็นเกียรติมาก เป็นตัวแทนของทางรายการนะคะ อยากจะบอกว่า คุณทำดีที่สุดแล้วค่ะสำหรับคนที่ได้รับรางวัล พี่มาศ
ทำไมคะ
คุณแม่ประจำรายการค่ะ
ค่ะ
ขอสามคำสำหรับผู้ได้รับรางวัลวันนี้ค่ะ
คุณเยี่ยมมากค่ะ
ค่ะ และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลทีมสร้างสรรค์แห่งปีได้แก่ ทีมสร้างสรรค์ภาพยนตร์เรื่อง เพชฌฆาตค่ะ
ครับสวัสดีครับต้องกราบขออภัยนะครับที่ ท่านผู้กำกับของเรานะครับคุณทอมวอลเลอร์ติดภารกิจไม่สามารถจะมาร่วมงานในวันนี้ได้นะครับอยู่ที่คานส์นะครับประเทศฝรั่งเศส ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Nine Entertain Awards นะครับที่มอบรางวัล แห่งความดีความงามและความจริงนะครับให้กับภาพยนตร์เรื่องเพชฌฆาตนะครับเป็นเปรียบเสมือนกับ การต่อลมหายใจให้กับภาพยนตร์เรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่งนะครับให้เรามีกำลังใจที่จะสร้างภาพยนตร์ทางเลือกให้กับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
อ่ะเอาขอบคุณมากครับพี่ปูครับเอ่อ สำหรับตัวผมเองก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมคิดแล้วก็อยากจะพูดคือพี่ปูได้พูดไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ <laughs> อยากจะขอขอบคุณ Nine Entertain Award นะครับเอิ่มสำหรับการให้โอกาสกับหนังเล็กๆของเราเรื่องนี้นะฮะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ ขอให้เมืองไทยจงเจริญและในหลวงทรงพระเจริญขอบคุณมากครับ
ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดี จากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอ ไม่เคยท้อจะทอประกาย